สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมจากกระทรวงแรงงานค่ะ เป็นประจำทุกวันนะคะที่เราจะกลับมาพบกัน และก็พูดคุยถึงเรื่องของสิทธิการประกันตนที่คนไทยทุกคนนั้นควรจะได้รับค่ะ และเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันรังสีมาเสริงคานฤมิตรดำเนินรายการร่วมกับคุณโดมสุวาวันค่ะ และวันนี้ก็พิเศษเหมือนเคยนะคะ เพราะว่าเรามีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญนะคะที่จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของ สี่สิบ ปี กองทุนเงินทดแทนและก็ก้าวต่อไปในอนาคตสำหรับประกันสังคมที่เราจะมีให้กับคนไทยค่ะ วิทยากรพิเศษรับเชิญในวันนี้ของเรานะคะ ได้แก่ท่านรองศาสตราจารย์ ดรวิจิตรศรีสงวนวงศ์เป็นอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และก็เป็นกรรมการกองทุนเงินด้วยนะคะ กองทุนเงินทดแทนค่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะ คือท่านผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนเงินทดแทนนะคะ คุณธนพรเมธาวิกูลค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับครับอาจารย์แล้วก็ผอ.ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับแลกเปลี่ยนสนทนากับเราได้นะครับมี ข้อข้องใจนะครับในเรื่องของเงินกองทุนนะครับโทรเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ ถึง หก นะฮะหรือเป็นสายด่วน
ค่ะ
หนึ่งห้าศูนย์หก ก็ได้ครับ
ค่ะ วันนี้สาวสวยมาทั้งสองท่านเลยนะคะแล้วก็พูดถึงในสิ่งที่หลายคนถ้าเข้าร่วมกับประกันสังคมมาเนี่ยรอลุ้นเหมือนกันว่าเอ๊ะกำลังจะครบแล้วกับเงินกองทุนในครั้งนี้นะคะกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่
ครับ ครับ
ปีที่สี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบ
แล้วค่ะ
อืม
นะครับก็จริงๆแล้วเราต้องถามที่มาที่ไปก่อน
ค่ะ
เงินกองทุนทดแทนเนี่ยหลักการเนี่ยตั้งมาเพื่ออะไรฮะ อาจารย์ฮะ
ค่ะ จริงๆเรากองทุนทดแทนเนี่ยเราก้าวมา สี่สิบ ปีแล้วนะคะ
ฮะ
เรากำลังจะก้าวต่อไปนะคะ
ค่ะ
ประเด็นที่เรามีกองทุนนี้ประวัติก็ยาวนาน
ครับ
นะคะ เจตนาเราก็คือเพื่อที่จะช่วยเหลือนะคะ แล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับลูกจ้างนะคะ
อืม ครับ
ในกรณีที่เกิดเหตุเกิดภัยขึ้นมาเนื่องจากการทำงาน
อืม ครับ
ทีนี้ประเด็นที่ว่าทำไม สี่สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ประวัติก็คือตั้งแต่ก่อตั้งเลยกองทุนเนี่ยเงินทดแทนเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า
ครับ
อืม
นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้านับมาปี หนึ่งห้า
ฮะ
ปีนี้ ห้าห้า ก็ สี่สิบ
อ่า
ปี
พอดีเลย
ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยพอประเด็นก็ก่อตั้งมา พอจนมาปี หนึ่งเจ็ด เราก็เริ่มละ เริ่มมีเก็บเงิน
เก็บเงินสมทบ
เข้าสมทบนะคะ เข้าสู่กองทุน
อ๋อฮะ ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเราก็พัฒนาว่า เริ่มตั้งแต่เฉพาะเขตในกรุงเทพมหานครก่อน
เออ
ใช่ค่ะ
ครับ
สถานประกอบการที่มีลูกจ้างสัก ยี่สิบ คนขึ้นไป
ค่ะ
ก็ค่อยๆเก็บเงินสมทบนะคะ
อืม ครับ
แล้วพอต่อมาขยายมา ปี สองพั พันห้าร้อยสิบเก้า
ครับ
จากแค่กรุงเทพเราก็ขยายเป็นห้าจังหวัดเพิ่มเติม
อ๋อฮะ
ก็จะมีสมุทรปราการสมุทรสาคร
ครับที่มีแรงงานเยอะๆ
ใช่
อ่า
ปทุมธานีนะคะนนทบุรี
ครับ
แล้วก็นครปฐม
เออฮะ
นะคะตอนนั้นก็ยังยี่สิบคนอยู่ลูกจ้างยี่สิบคนแต่ขยายพื้นที่เป็นห้าจังหวัด
พัฒนาการเรื่อยขึ้นมาเรื่อยๆอืม
ค่ะ
พอมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
ครับ
ทีนี้เราขยายความคุ้มครองไปทั่วประเทศเลย
ฮะ
ทั้งประเทศไทย
อันนี้ออกเป็นกฎหมายเลย
ใช่ใช่ใช่เรามีพระราชบัญญัติ
อืม ครับ
นะคะกองทุนเงินทดแทน
อืม
พอทั่วประเทศแล้วเนี่ยในปีสามหนึ่งเนี่ยอพอปีสามสามเริ่มมีพระราชบัญญัติ
ครับ
กองทุนเงินทดแทนขึ้นมา แล้วเราก็ขยับจาก ตัวกองทุนที่เคยอยู่ก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่มีการจัดตั้งสำนักงานประกันสังคมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืมฮะ
สำนักงานประกันสังคมจึงก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
อืม
ครับ
ปั๊บหลังจากนั้นเนี่ย พอ เซ็ตโทเรียบร้อยปีสามห้า สองพันห้าร้อยสามสิบห้าจากที่เราเคยมีลูกจ้างยี่สิบคนเราขยายความคุ้มครองเป็นสถานประกอบการแค่ลูกจ้างแค่สิบคน
อ๋อ
นะคะพอ
คือคือกระจายการคุ้มครองมากขึ้น
ใช่
อ่าก็คือลด
ขยาย
ใช่
ค่ะ
เรื่อย
จำนวนแรงงานลงมา
ใช่คือสถานประกอบการจะเอาแค่ใหญ่ๆก็เริ่มเล็กลงมาก็ได้รับความคุ้มครอง
อืม ครับ เริ่มเริ่มเล็กลง ครับ
จนมาปีปีปีสี่ห้า
ๆค่ะ
ครับ
เราเหลือแค่คนเดียวณวันนี้เนี่ยสถานประกอบการมี
คือมีบริษัทไหนหรือมีร้านค้าไหนที่มีลูกจ้างคนเดียวต้องเข้า
ใช่หนึ่งคน
อืม
อืม
ขึ้นไป
ครับ
ก็เข้าสู่ระบบของเราก็คือกองทุนเงินทดแทน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ากันเนี้ยเงินพวกนี้เอามาจากไหนล่ะ
ค่ะ
เงินพวกนี้ จริงๆมันเป็นเงินที่เก็บจากโดยพระราชบัญญัตินะ
ครับ
นายจ้างมีหน้าที่ ต้องส่งเงินเข้ากับกองทุนเงินทดแทน
ต้องส่งเงินเข้ากับกองทุน
ใช่
นะครับตัวลูกจ้างต้องส่งด้วยไหมไม่ได้จ่ายนะฮะ
ลูกจ้างไม่ได้จ่ายลูกจ้างไม่ได้จ่ายเลยค่ะเป็นการ
อ่า
ค่ะ
คุ้มครองให้กับลูกจ้างแต่
ครับ
อืม
นายจ้างที่มีสถานประกอบการตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปลูกจ้างตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปมีหน้าที่ต้องส่งเงินสมทบให้กับกองทุนเงินทดแทน
ครับ ฮะ
อืม
ที่ว่าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
โดยเราเอาเงินไปทำอะไร เราบอกว่าเราเอาเงินให้กับช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับลูกจ้าง
อืม ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นบาดเจ็บอันตรายเจ็บป่วยทุพพลภาพสูญหายรวมไปถึงตาย
ค่ะ
อืม
ที่เกิดเนื่องจากการทำงาน
ทำงาน
ค่ะ
อ๋อฮะฮะ
ซึ่งนายจ้างมีหน้าที่ต้องส่งนะคะเพราะฉะนั้นนายจ้างท่านไหนที่ยัง
ฮะ ครับ
ไม่
ละเลยบ้างไม่ได้ส่ง
อย่างละเลย ยังค้าง
ค่ะ
นะคะ
ส่ง
ค้างส่ง
เออ
ท่านมีหน้าที่ต้องส่งแล้วเป็นไปตามกฎหมาย
ค่ะ
อืมอืม
ไม่งั้นท่านมีความผิด
อืมที
ครับมีเพดานไหมฮะการจ่ายเงิน
ทีนี้มาทางค่ะ
ค่ะ
จ่ายยังไงยังไง
จ่ายเงินระบบการจ่ายเงินซึ่งผอ.เป็นผู้ดูแล
อ่า อ่าท่านผอฮะ
ค่ะ
โดยตรง
ค่ะหมายถึงว่าเงินสมทบที่นายจ้างจะต้องจ่ายถูกไหมคะ
ค่ะ
ระบบ ที่จะส่งเงินเข้ากองทุนเงินทดแทนค่ะนายจ้างเนี่ยเราก็จะพิจารณาจากสถานประกอบประเภทกิจการของเขาค่ะ
ครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเป็นกิจการที่มีความเสี่ยงสูงนะคะอัตราเงินสมทบที่เราจะเก็บเข้ากองทุนเงินทดแทนเนี่ยก็จะสูงเล็กน้อยนะคะแต่ถ้าหากว่ามีความเสี่ยงน้อยเนี่ยอัตราเงินสมทบก็จะ
อืม
น้อยลงไปตามสัดส่วนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยกองทุนเงินทดแทนก็เก็บเงินสมทบจากนายจ้างนะคะอัตราที่สูงที่สุดก็อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างค่ะ
อืมก็
ค่าจ้างที่นายจ้างจ่ายให้กับลูกจ้างทั้งปีนะคะการเก็บเงินสมทบเข้ากองทุนเงินทดแทนเนี่ยเราเก็บเป็นรายปีค่ะ
ค่ะ
สำหรับนายจ้างที่มีความเสี่ยงไม่ไม่สูงมากนะคะเราจะเก็บอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ้ไม่มากเท่าไหร่นะคะ
ไม่มากค่ะ
แล้วสำหรับความสูงนี่เราใช้เกณฑ์อะไรมาตัดสินคะท่านผอ
ก็กิจการของนายจ้างเนี่ยเราจะแบ่งประเภทเอาไว้นะคะเราทั้งหมดเราแบ่งเอาไว้ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบกว่าประเภทด้วยกันนะคะก็พิจารณาตามตามสภาพของการทำงานของของลูกจ้างนะคะว่า
ค่ะ อืม
กิจการอย่างเช่นกิจการก่อสร้างอย่างเงี้ยค่ะเราถือว่ามีความเสี่ยงภัยสูงอันนี้ก็
ค่ะ มันก็คือเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็การเกิดการบาดเจ็บได้
ใช่ ถูกต้องค่ะค่ะอันนี้ก็
อ๋อ
ครับ
เป็นเป็นเงินสมทบที่เราเก็บเข้ามาไว้ในกองทุนของเรานะคะนอกนอกจากอัตราเงินสมทบหลักแล้วเนี่ยที่ที่เราเก็บในอัตราที่กำหนดนี้แล้วก็ยังมีอีกประเภทหนึ่งเราเรียกว่าเงินสมทบตามค่าประสบการณ์
ค่ะ อืม
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับบริษัทประกันภัยรถยนต์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าถ้าแต่ละปีมีการเรียกร้องเงินทดแทนเข้ามาเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเอามาคำนวณเป็นอัตราเงินตามค่าประสบการณ์ของการเกิด อุบัติเหตุหรืออันตรายอันนั้นนะคะก็อาจจะมีการเพิ่มเงินสมทบสูงขึ้นหรือถ้าหากว่าไม่มีการเคลมเข้ามาเลยเนี่ยอาจจะลดเงินสมทบให้อย่างเงี้ย
อืม อื
อื
ม
ม
ซึ่งซึ่งรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวคงคงมีการคุยในรายละเอียด
ครับก็คล้ายคล้ายๆประกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
นะคล้ายๆประกัน
ไม่เคลมมีลดอ่า
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ นอกจากดูเรื่องของความเสี่ยงแล้วเนี่ยดูในเรื่องของการประกอบการไหมผลการประกอบการที่ออกมาเราดูไหม
ค่ะ ผลประกอบการก็ก็ไม่
เรื่องของการดำเนินธุรกิจเหรอคะไม่เกี่ยวข้อง
ครับ
ใช่
ไม่
ค่ะไม่
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวข้องดู
เกี่ยวข้อง
อืม
ใช่
เรื่องความเสี่ยงอย่างเดียว
ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับ
เราดูเรื่องของการคุ้มครอง
ส่วนเขาจะทำกำไรเท่าไหร่
ไม่
เราไม่ได้ดู
ไม่ไม่เกี่ยวไม่
ค่ะ
อืม
เกี่ยวค่ะ
อืม
แต่ว่าเรื่องของ ตรงที่จะเอามาเป็นส่วนประกอบก็คือเงินที่จะจ่ายเป็นค่าจ้างให้กับลูกจ้างอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจะเอามาเป็นฐานคิดค่ะฐานคิดในการที่จะเอามาคำนวณหาอัตราที่จะต้องส่งเข้ามาค่ะ
ฐานเงินเดือน
ค่ะ
ค่ะ
ครับปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเรามีเงินกองทุนทดแทนเนี่ยเยอะไหมฮะที่เข้ามา
ค่ะ
เข้ามาเท่าไหร่แล้วก็เราออกไปเท่าไหร่มันคุ้มค่ากันไหมตอนนี้มันมีเงินก้อนใหญ่ขนาดไหนหรือไม่มีแล้ว
อืม
ประเด็นเนี่ยเราเรา อย่างที่ที่เรียนนะคะว่าเรามีกองทุนเงินทดแทนเนี่ย
ครับ
ประเด็นเราเพื่อให้ความคุ้มครองกับลูกจ้าง
อ่า
ค่ะ
เราไม่ได้มองว่าเราจะคุ้มหรือไม่คุ้มกับการที่มีกองทุน
อืม เราดูเรื่องสวัสดิภาพของ
อืม
ใช่
แรงงานมาก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
ซึ่งมันเป็นเป็นเป็นประเด็นสาระของกองทุนเงินทดแทนนะคะที่ว่ามีส่วนหนึ่งที่เราจะจัดสรรเงินให้ไปกับเรื่องเรื่องของการให้ความรู้การป้องกัน
ครับ อื
อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น
มฮะ
อืม
ค่ะ
นั้นเนี่ยไม่ได้แค่ส่วนที่แค่ สำหรับการเคลมพูดง่ายๆว่าเกิดเหตุและเราจ่ายเงินออกจากกองทุนไม่ใช่แค่นั้น
ครับ อืม
แต่เราเงินกองทุนเรายังเพื่อให้ความรู้ให้สวัสดิการให้การฟื้นฟู
ค่ะ
ครับ
สิ่งต่างๆที่อันนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินที่เข้ามาเนี่ยแต่ละปีไม่ได้หมายความว่าเราเอาไปเพื่อ
ฮะ
จ่ายเป็นค่าทดแทน
ครับ
แต่มันจะมีการเสริมเพื่อทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุ
อืม
อืม
เป็นการป้องกัน
ก็คือดูดูในเรื่องขององค์รวมทั้งหมดเรื่องของการรณรงค์การประชาสัมพันธ์
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับการเข้าถึงแรงงาน
ป้องกัน
ค่ะ
เรื่องถึงคนที่ประสบปัญหาก็มีการฟื้นฟูให้กลับไปทำงานได้อะไรต่างๆ
ใช่ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
อืม